ตามมา เอ้าไทม์
สวัสดี โอ้ย เฮ้ยแอน เห็นว่าช่วงนี้แกรวยนี่ ขอยืมเงินสักห้าแสนดิ
โอ้ไทม์ฉันไม่มีให้แกยืมหรอก ว่าแต่แกไปไงมาไงถึงได้มาหาฉันถึงที่บ้านเลย
เออแกไม่ต้องถามเยอะดิ แต่ได้ข่าวว่าแกถูกหวยตั้งร้อยยี่สิบล้านนี่ แกทำยังไงหรอ
เออ อืมใช่ฉันถูกหวยจริงแหละ ที่ฉันถูกหวยเป็นเพราะว่าฉันไปขอจากเจ้าแม่แสงสิริน่ะเจ้าแม่แสงสิริเขาศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ถ้าแกไม่เชื่อแกก็ลองไปขอเจ้าแม่แสงสิริดู
โห ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้น ไว้แกพาฉันไปขอบ้างดิ
โอ้ยได้สิไว้ถ้ามีเวลาว่างมากกว่านี้ฉันจะพาแกไปขอแล้วกัน
เออลืมเลย ขอยืมเงินห้าแสนดิ
โห ห้าแสนเลยเหรอ ฉันไม่มีให้แกยืมหรอกทาม
โหอะไรวะ ถูกหวยตั้งร้อยยี่สิบล้านจะไม่มีได้ไง
คือฉันติดหนี้ธนาคารหลายล้านมากเลยแกพอฉันถูกหวยฉันก็ไปขึ้นเงินพอได้เงินมาก็รีบไปคืนธนาคารเลยจนตอนเนี้ยฉันไม่เหลือสักบาทแล้วอะ
โอ้ แกนี่มันโง่จริงๆเลย เอ้า แล้วนี่ ยังกินมาม่าอีกเหรอ มาม่าถูกๆซองเจ็ดบาทเนี่ยนะ จนชิบหายเลย
เออไทม์แล้วแกเอาเงินไปทำอะไรตั้งห้าแสนหรือว่าแกเอาไป
เออไม่ต้องเผือกดิรีบเอาเงินมาเร็ว
ไทม์ ช่วงเนี้ยฉันช็อตจริงๆว่ะ ฉันไม่มีให้แกอะ
โอ้ อะไรของแกวะฉันไม่มีได้ไง เห็นซื้อรถใหม่ราคาเป็นล้านเลยนี่ ถ้าแกไม่ให้ฉันยืมนะ ตั้งแต่นี้ไปอ่ะเราขาดกันเราไม่เป็นเพื่อนกันอีก
คือ ฉัน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่มีให้แกยืมจริงๆ
ก็ได้ เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม งั้นเราสองคนขาดกัน
อีป้า
ทำ
โอ้ย โอ้ย โยนที่อื่นไม่ได้เลยไงโยนมาแต่ข้างหลังนั่นแหละ เนี่ยนั่นเพื่อนสนิทแกเลยนะเว้ยทำไมแกไม่ให้เขายืมเงินวะเดี๋ยวเขาก็เอาแกไปนินทาหรอกว่าแกเนี่ยขี้งก
แป้ง โอ้ย ทำนะทำทำไมไม่รับโทรศัพท์แล้วเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ไปซื้อรถใหม่ดีกว่า เฮ้ยแอนนี่ว่ะ
เฮ้ยทำทำทำ ทำแกพอจะมีเงินคืนให้ฉันไหมตอนนี้ฉันจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆฉันไม่เหลือเงินสักบาทแล้วอ่ะ หรือว่าแกพอจะมีคืนให้ฉันบางส่วนก็ได้นะ
เออเออเดี๋ยวโชว์ให้แล้วกันนะ ฉันติดธุระอยู่อะ
เออทำทำ ทำ
ที่แท้ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
แป้ง จำไว้เลยนะ การไม่ให้เพื่อนยืมเงินเป็นการรักษาเพื่อนที่ดีที่สุดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้เพื่อนยืมเงิน ก็เท่ากับว่า เราได้เสียเพื่อนคนนั้นไปแล้ว แถมยังไม่ได้เงินคืนอีก เพื่อน มีค่ามากกว่าเงิน อย่าทำลายมิตรภาพด้วยการให้เพื่อนยืมเงินเลย
อืม ฉันเข้าใจแล้ว งั้น ฉันขอตัวไปล้างหน้าล้างมือล้างเท้าก่อนนะ หน้าฉันแข็งโป๊กเลยอะ
ไป
เออ แอนฉันมีอะไรจะบอกอะ ไปอาบน้ำด้วยกันไหมจ๊ะ
โอ้ย ไปอาบน้ำคนเดียวเลยไป ไป